วันนี้ก็จะพามาชม ป่าบัว สวยงามมากครับผมวันนี้ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ก็ถึงแล้วครับป่าบัว ป่าบัวดอกกำลังบานครับผมทุ่งกว้างครับผม มีดอกตูมดอกบานสวยงามครับผม บรรยากาศก็ดีครับ เดี๋ยวเดินไปชมฝั่งโน้นครับผม ฝั่งโน้นดอกเยอะ เดี๋ยวเดินไปฝั่งโน้นครับผม ฝั่งโน้นดอกเยอะครับผม ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย บรรยากาศก็ดีครับแถวนี้ ตรงนี้เขาก็จะเอารถไถมาไถครับเมื่อก่อนรกครับผมเมื่อก่อนนะ เขาทำความสะอาดรอบสระเลยครับผม เตียน โล่ง เหลือแต่ดินครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรมาปลูกหรือเปล่าไม่เข้าใจน่าจะ เป็นเช่นนั้นครับผม บรรยากาศร่มรื่นครับผม ไปดูสระบัวกันใกล้ๆครับผม วันนี้ดอกบัวออกเยอะเลยครับสวยงามครับผม เป็นทุ่งดอกบัวที่สวยครับผม นะครับมีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นครับผม กำลังบานดอกตูมก็มีครับผมมีฝักด้วย ฝักเขาก็ยังไม่แก่เลยครับช่วงนี้ ออกดอกเต็มไปหมดครับ บรรยากาศ รอบๆ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็บรรยากาศที่สวนสมเด็จย่าเฉลิมพระเกียรติครับผม ตรง เส้นบรมเนาะ เส้นบรมราชชนนีครับผมตรงนี้ สวยงามครับ ฝากรับชมเป็นกำลังใจด้วยครับ น่ากลัวก็เอาแมคโครนะครับผมมาตะกุยดินเนาะ ตะกุยดินรอบสระ แมคโครฝั่งโน้นเนาะ บรรยากาศดีครับ พามาชมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สงสัยจะมีตัวอะไรด้วยเนาะน้ำยุบยับยุบยับในนั้นสงสัยจะเป็น เจ้าถิ่นเนาะ สวยงามครับ สวยงามถนนเขาก็สวยนะครับในสวน สวนสมเด็จย่าครับผม ถนนสวยงามมีที่ ปั่นจักรยานเลยเนาะแล้วก็มีที่สำหรับคน มา ออกกำลังกายครับผมในสวนนี้ ดอกบัวก็สวยครับผม เดินชมต่อครับ ตรงนี้เขาจะตัดหญ้าครับผม สวยงามบรรยากาศดีเดินเที่ยวชมไปเรื่อยครับผม หยุดถ่ายบ้างเนาะ เดี๋ยวภาพจะไหวเยอะ เดินชมกันยาวครับผม เดินโชว์เดินชม บรรยากาศรอบสระ ในสวนเนาะ ดอกไม้ก็สวยครับผม ส่วนตรงนี้เนาะ พาชมไปเรื่อยๆครับผม ถนนในสวยเขาก็สีสวยนะครับผม ตรงทางสีแดงนี้ก็สำหรับ จักรยานครับผม ฝั่งตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าป้ายสวนเฉลิมพระเกียรติครับผม สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าครับผม กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมครับผม ก็สถานที่ออกกำลังกายเขาก็สวยนะครับวันนี้ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนครับผม เพราะว่าแดดร้อน แต่ไปฝั่งใน ไปฝั่งในฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็จะมีสวนติดกันอยู่ ก็สวน สมเด็จย่าเหมือนกัน แต่ตรงนู้นเป็นส่วนมากก็จะเป็นสนาม สนามกีฬา สนามกีฬามีเล่นปิงปองมี เล่นบาสฟุตบอลเนาะ ฝั่งโน้น ก็ร่มรื่นดีครับผม มีทุ่งบัวสวยมากเลยครับผม ตรงนี้น้ำก็ใสดีครับผม น้ำใสดี ทุ่งบัวก็สวยครับผม ทุ่งดอกบัวนะสวยงาม พามาชมรอบๆสระครับผม ก็ติด ถนนบรม ก็มีคน มาวิ่งออกกำลังกายบ้างเนาะ แต่ไม่เยอะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ จบไว้เพียงแค่นี้ครับผม บ๊ายบายนะครับ